ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้มี Toyota Rocco Revo ตัว ล่าสุดนะคะ มาใส่ฝา ของ Carry Boy Roller Lid นะคะ ตัวนี้จะเป็น manual เป็นแบบธรรมดานะคะ ใช้อ่า นี่จะมีเชือกให้ดึงนะคะนี่ค่ะ ดึงมา แล้วก็ ปิด
พักตรงนี้ได้
พักตรงนี้ก็ได้นะคะ
เอาของอะไร
เอาของใส่ได้ แล้วก็ ถ้าล็อกก็ดึงมาล็อกเลยนะคะ แล้วก็จะมีกุญแจให้สองดอกนะคะ เอาไว้ล็อกนะคะ อ่าตัวนี้ล็อกไว้เลยนะคะ ก็จะเปิดไม่ได้ ถ้าล็อกตัวนี้แล้วจะเปิดฝาท้ายไม่ได้ด้วยนะคะ เราเปิดฝาท้ายค่ะ เนี่ย เปิดไม่ออกนะคะ เพราะมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านข้างนะคะ อ่า ถ้าเราเผลอเปิดไปแล้ว เราก็ต้องคลายล็อกก่อนนะคะ อ่า นั่นไป เปิดฝานิดนึง จะมีตัวล็อกอยู่ข้างในนะคะ ตัวนี้รางล็อกอยู่ แล้วก็จะมีท่อน้ำทิ้งด้านข้างให้นะคะ นี่ภายในค่ะ ก็จะเป็นรางลักษณะตัวนี้ให้นะคะ มีราง แล้วก็มีท่อน้ำทิ้งลงไป
ทิ้งมี ตอนทิ้งอยู่ไหน
ค่ะ จะมีข้างในอีกสองจุดนะคะ ท่อน้ำทิ้ง มองไม่เห็นแล้วค่ะ เพราะว่ามันติดไปแล้วเนาะค่ะ อ่า ก็จะมีเชือกอยู่ด้านนี้ให้นะคะ เอาไว้ดึงนะคะ ของแครี่บอยนะคะ ตอนนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งมอบนะคะ เดี๋ยวปิดให้ลูกค้าอีกทีค่ะ สนใจสินค้าก็อย่าลืมมาที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ